นี่เป็นเรือที่เราจะขึ้นนะคะ นี่ White Orchid Cruise นะคะ
Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ค่ะ วิภาอรกสิมากินข้าวแลงค่ะ ล่องเรือกินข้าวแลงนะคะ เบิ่งวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งเราก็จะมาลงเรือที่ท่าเอเชียทีคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนลงเรือนะคะ พร้อมกับถ่ายรูปครอบครัวจ้า ซึ่งเรือ White Orchid River Cruise จะมีดาดฟ้าด้วยนะคะ
นี่เป็นเรือที่เราจะขึ้นนะคะ นี่ White Orchid Cruise นะคะ นี่ค่ะ
ซึ่งมื้อนี้วิภาอรก็จองชั้นดาดฟ้าเด้อจ้า เพื่อที่จะดื่มด่ำกับบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้เต็มที่จ้า ส่วนอาหารบนเรือจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็มีซีฟู้ดนะคะ มีเครื่องดื่มนะคะ เติมได้ไม่อั้นเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์หรือว่าน้ำอัดลมนะคะ กินไปก็เพลิดเพลินกับวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่งเลยจ้า ผ่านสถานที่ต่างๆก็เพลิดเพลินตื่นตาตื่นใจไปนำ อันนี้ขอเตือนว่าอาจสิกินข้าวบ่เป็นสุขจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าฟ่างไปเบิ่งแหน่ไปถ่ายรูปแหน่ค่ะ แต่โดยรวมก็ถือว่าประทับใจจ้ะพี่น้อง มื้อที่ไปค่ะลมค่อนข้างแรงนะคะ หัวข้อยก็หยือเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เห็นวัดอรุณค่ะ ก็ลุกมาถ่ายรูปอีกค่ะ บ่ได้กินดีดอกข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บอกไว้เลยค่ะว่าวิวน่ะงาม งามกว่าที่ถ่ายออกมาหลายค่ะพี่น้อง ตาข้อยนี่จำไว้ได้เบิดล่ะค่ะ แต่ว่ากล้องมันถ่ายออกมาบ่งาม บ่งามส่ำตาข้อยเห็นว่าซั้นเถาะซะ งามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งวิวรอบๆเด้อจ้าเด้อ บนเรือเพิ่นก็เปิดเพลงสนุกสนานค่ะ ชาวต่างชาติอดบ่ไหวค่ะ ลุกขึ้นเต้นค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สลังเฮโย